บ้านเขาค่ะ ก่อนจะถึงบ้านยายปณีนะคะ ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เดิน หนึ่งรอบค่ะ ก็เดินออกกำลังกายนะคะ ตอนเช้า ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เดิน ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เดิน เนื้ออร่อยมากค่ะอร่อยมากนะคะ ผักค่ะ ก็เดินนะคะ สวนยายปณีก็รกแล้วค่ะรกแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทำรุ่นเลยค่ะมุมนี้เดินกลับนะคะเดินกลับ เดินมา นี่ก็พอแล้วนะคะดอกไม้นะคะเดินมาค่ะมาบ้านเขานะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะดอกไม้สวยๆนะคะยายปณีเดินออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายเช้าค่ะตอนเช้าๆนะคะ ก็สวยๆนะคะสวยๆค่ะ ก็เป็นกลับค่ะฝั่งนี้เดินกลับนะคะ ก็มีผักค่ะผักกูด บ้าน เนื้ออร่อยมากค่ะอร่อยมากนะคะ ผักค่ะ ก็เดินนะคะกลับค่ะฝั่งนี้เดินกลับนะคะ ก็มีผักค่ะผักกูด บ้าน สวนยายปณีก็รกแล้วค่ะรกแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทำรุ่นเลยค่ะมุมนี้กลับค่ะฝั่งนี้เดินกลับนะคะ ก็มีผักค่ะผักกูด บ้านรกนะคะ มุมนี้รกค่ะ ยังไม่ได้ทำรุ่นมันอีกเลย เดินออกกำลังกายค่ะตอนเช้าๆนะคะ ออกกำลัง สวนยายปณีก็เช้าค่ะตอนเช้าเช้านะคะ กำลังกายตอนเช้าค่ะ ออกกำลังกายตอนเช้าเช้านะคะ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ค่ะต้นไม้นะคะดอกไม้ค่ะ เดินออกกำลังกายค่ะตอนเช้าเช้านะคะ ออกกำลัง เก็บของเขาสักสี่ห้ายอดก่อนนะคะ เก็บสี่ห้ายอดค่ะไปกินลาบนะคะ ผักอันนี้กินลาบหมูลาบลกนะคะ มุมนี้ลกค่ะ ยังไม่ได้ทำรุ่นมันอีกเลย ลกนะคะ มุมนี้ลกค่ะ ยังไม่ได้ทำรุ่นมันอีกเลย นะคะ ตอนเช้าค่ะ ออกกำลังกายตอนเช้าเช้านะคะ สวนยายปณีก็มีผักกูดนะคะมีมะตูมอินเดียค่ะ มะตูมอินเดียนะคะ ก็ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ สวนยายปณีก็ หนึ่งรอบค่ะ ก็เดินออกกำลังกายนะคะ ตอนเช้าเดินกลับนะคะเดินกลับ เดินมา นี่ก็พอแล้วนะคะ เก็บของเขาสักสี่ห้ายอดก่อนนะคะ เก็บสี่ห้ายอดค่ะไปกินลาบนะคะ ผักอันนี้กินลาบหมูลาบ เดี๋ยวนี้ก็เดิน ออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายนะคะ ตอนเช้าเช้าค่ะลกแล้วค่ะลกแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทำรุ่นเลยค่ะมุมนี้ เก็บของเขาสักสี่ห้ายอดก่อนนะคะ เก็บสี่ห้ายอดค่ะไปกินลาบนะคะ ผักอันนี้กินลาบหมูลาบ เดี๋ยวนี้ก็เดิน ออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายนะคะ ตอนเช้าเช้าค่ะเช้าค่ะตอนเช้าเช้านะคะ เดินกลับค่ะอันนี้เป็นสนามหญ้าเขานะคะ สนามหญ้าหน้าบ้านเขาค่ะ ก่อนจะถึงบ้านยายปณีนะคะ ก็สวยๆนะคะสวยๆค่ะ ก็เป็นกลับนะคะเดินกลับ เดินมา นี่ก็พอแล้วนะคะตอนเช้าเช้า ใส่บาตรเสร็จนะคะก็เดินค่ะก็เดิน ให้ภาพบรรยายนะคะให้ภาพบรรยายค่ะ นะคะ ตอนเช้าค่ะ ออกกำลังกายตอนเช้าเช้านะคะ ส่วนยายปณีก็ ส่วนยายปณีก็ ส่วนยายปณีก็อร่อยมากค่ะอร่อยมากนะคะ ผักค่ะ ก็เดินนะคะเช้าค่ะตอนเช้าเช้านะคะ เดินกลับค่ะอันนี้เป็นสนามหญ้าเขานะคะ สนามหญ้าหน้าบ้านเขาค่ะ ก่อนจะถึงบ้านยายปณีนะคะหนึ่งรอบค่ะหนึ่งรอบนะคะ ออกกำลังกายค่ะแล้วก็เดินเดินกลับค่ะอันนี้เป็นสนามหญ้าเขานะคะ สนามหญ้าหน้าบ้านเขาค่ะ ก่อนจะถึงบ้านยายปณีนะคะ ออกกำลังกายค่ะแล้วก็เดิน เก็บของเขาสักสี่ห้ายอดก่อนนะคะ เก็บสี่ห้ายอดค่ะไปกินลาบนะคะ ผักอันนี้กินลาบหมูลาบ กลับค่ะฝั่งนี้เดินกลับนะคะ ก็มีผักค่ะผักกูด บ้าน นะคะ ตอนเช้าค่ะ ออกกำลังกายตอนเช้าๆนะคะลกแล้วค่ะลกแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทำรุ่นเลยค่ะมุมนี้กลับค่ะฝั่งนี้เดินกลับนะคะ ก็มีผักค่ะผักกูด บ้าง เก็บของเขาสักสี่ห้ายอดก่อนนะคะ เก็บสี่ห้ายอดค่ะไปกินลาบนะคะ ผักอันนี้กินลาบหมูลาบ เดินออกกำลังกายค่ะตอนเช้าๆนะคะ ออกกำลังนะคะ ตอนเช้าค่ะ ออกกำลังกายตอนเช้าๆนะคะ กลับค่ะฝั่งนี้เดินกลับนะคะ ก็มีผักค่ะผักกูด บาง ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เดิน เดินออกกำลังกายค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ ออกกำลังตอนเช้าๆ ใส่บาตรเสร็จนะคะ ก็เดินค่ะ ก็เดิน ให้ภาพบรรยายนะคะ ให้ภาพบรรยายค่ะ ก็รกแล้วค่ะรกแล้วนะคะ ยังไม่ได้ทำรุ่นเลยค่ะ มุมนี้นะคะ ตอนเช้าค่ะ